เอาอันนี้ ต่ออันนี้ เสร็จแล้ว ไปกินขนมกันเถอะ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะเราต้องไปล้างมือ ก็เพราะรอบๆตัวเรามีเชื้อโรคอยู่ทุกที่ หยิบจับอะไรเสร็จก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะคะ จะได้ไม่ต้องป่วยเพราะเจ้าเชื้อโรคจอมเกเร พวกเรามาล้างมือให้สะอาดกันเถอะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปล้างมือ
เชื้อโรคนั้นมีอยู่ได้ทุกที่ ถ้าจะให้ดีเราควรล้างมือ สบู่ใช้ดี มาลองดูสิ ให้ถูกวิธีมีเจ็ดขั้นตอน หนึ่ง เราใช้ฝ่ามือมาถูกัน เอาถูถูถู สอง เอาฝ่ามือเรานั้นมาถูหลังมือ สาม เอานิ้วมือมาถูซอกนิ้ว เอาถูถูถู สี่ ใช้หลังนิ้วของเรามาถูฝ่ามือ ห้า กำบิดนิ้วโป้งของเรา เอาบิดบิดบิด หก ใช้ปลายนิ้วถูขวางที่ฝ่ามือ เจ็ด ใช้ฝ่ามือมาถูรอบๆข้อมือ ล้างน้ำเปล่าและนำผ้าสะอาดมาเช็ดที่มือ พวกเราล้างมือแล้วเราสดใส สะอาดจัง เมื่อเราล้างมือ ขยันล้างมือเพื่อสุขภาพ และพลานามัยที่ดี